เพื่อนผมเกมได้ไง เพลงสุดกวนจากไททศมิตร ได้เปิ้ล นาครร่วมขบวนการปั่น จากวลีสุดฮิต เพื่อนผมเกมได้ไงครับจ่า ที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในโลกโซเชียลมีเดีย กลายเป็นจุดเริ่มต้นไอเดียเพลงใหม่สุดกวน ชื่อเพื่อนผมเกมได้ไง ของวงไททศมิตร แห่งค่ายจีนี่แล็บ ในเครือ GMM Music ซึ่งพวกเขามองว่าเป็นวลีที่แฝงบริบทสังคมไทยในมิติต่างๆอยู่มาก และสามารถตีความได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประโยคเพื่อต่อรอง การขอให้ประนีประนอม การอวดเบ่ง ไปจนถึงการรวมตัวของกลุ่มแก๊ง เพื่อใช้อำนาจกดหมู่จนเคยชิน จนนำไปสู่การเปิดโอกาสให้คนบางกลุ่มกระทำการที่ผิดกฎหมายเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นในสังคมปัจจุบัน วงจึงหยิบเอาวลีนี้มาเขียนเป็นเพลงสนุกๆสุดกวน โดยมี ตั้งแบดวอยซ์ หรือตั้งตะวันวาดวนวิทย์ ช่างภาพและศิลปินฮิปฮอปเจ้าของซิงเกิลสุดเฉียบหลายเพลงมาแรปเพิ่มความแสบสันให้เพลงนี้เข้มข้นลงตัวมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แนวทางดนตรีของเพลงนี้วงไททศมิตรได้เรียบเรียงออกมาในรูปแบบสามช่าหรือไทยคันทรีป๊อป ที่ฟังง่ายแต่ยังไม่ทิ้งความกระด้างของคนที่กล้าจะต่อรองกับผู้รักษากฎหมาย ด้วยดนตรีที่สนุกและเรียบง่ายนี้จึงทำให้ประเด็นที่พูดไม่ดูซีเรียสเกินไป ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการเย้าแหย่หยอกล้อในรูปแบบของเพลงสนุกๆที่สามารถฟังและโยกตามกันได้ทุกเพศทุกวัย และนอกจากนี้วงไททศมิตรจะถ่ายทอดความสนุกในตัวเพลงแล้ว พวกเขาก็มาแสดงในมิวสิกวิดีโอด้วยลุคสุดกวนผ่านฝีมือการกำกับของจ๋ายไททศมิตร ที่ได้พิธีกรนักแสดงรุ่นใหญ่เปิ้ล นาคร ศิลาชัย มาร่วมขบวนการสุดปั่น สร้างความฮาในบทบาทที่ทำให้ทุกคนหวนนึกถึงตัวละครจ่าเริงจากภาพยนตร์เรื่องสาระแนเห็นผีขึ้นมาอีกครั้ง โดยเนื้อหาจะเป็นเรื่องราวสมมุติของวัยรุ่นคนหนึ่งที่ทำความผิด และพอถูกจับได้ก็เรียกพรรคพวกมาช่วยพูดสนับสนุนด้วยเหตุผลต่างๆ เพื่อใช้ประกอบว่าเพื่อนคนนี้ไม่ได้ทำผิดแต่อย่างใด หรือรู้ว่าผิดแต่อยากให้ช่วยพิจารณาอีกครั้งจนอาจทำให้เกิดการทำผิดกฎหมายในอีกข้อหาได้ จนนำมาสู่วลีที่ว่าเพื่อนผมเกมได้ไง เรียกว่าจิกกัดและเสียดสีสังคมในหลายๆแง่มุมอีกด้วย